สวัสดีครับ สวัสดียาม เที่ยงนะครับ สวัสดีเที่ยงนะครับ วันนี้สับปะรดคุณนันก็มาถึงนะครับ มาส่งสับปะรดให้พี่เป๊ปซี่กับน้องอ้อมได้รับประทานนะครับ ขออนุญาตนะครับนำเสนอนะครับ ช่องพังแป๊บซี่นะครับ กับน้องอ้อมนะครับ ก็ ครึ่งเดือนแล้วไม่ได้มีสับปะรดทานนะครับ ก็ได้จาก คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับ ที่แวะเมตตา ผลไม้ช่องพังแป๊บซี่นะครับ ได้รับประทานนะครับ สะสมคะแนนมาได้สั่งสับปะรดคุณอัน ได้มาลงสับปะรดให้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผม รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่แวะเมตตานะครับ ผลไม้ช่องพังแป๊บซี่นะครับ ปีใหม่นี้ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี และคุณพ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณแม่ด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนคลาดแคล้วไปอันตรายทั้งปวงนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภด้วยนะครับ ผม อายุมั่นขวัญยืนนะครับหมื่นปีพันปีนะครับ คุณแม่นะครับผม โอ้ต้นใหญ่ต้นสวยด้วยนะครับ ต้นใหญ่สวยมากเลย รอบนี้ ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ต้นใหญ่และ ดู ต้น ช้างคงคงจะเป๊ปซี่คงจะทานดีนะครับ เพราะต้นอย่างนี้ทานดีแน่นอนเลย ครับรถสวนนี้สวยงามมากเลย จากคุณอันนะครับ ลองให้พี่เป๊ปซี่นะครับ ดูครับต้นสับปะรดนี่แหละต้นสับปะรดช้างกินดีนะครับ จะเป็นต้นอย่างนี้ครับ ต้น แกร่งและก็กรอบนะครับ ผม โอ้ชมไม่ได้เลยครับ กินไม่หมดนะครับน้องอ้อมนะครับ ขอเสียงหน่อยขอบคุณคุณแม่หน่อยแล้ว ขอบคุณคุณแม่หน่อยที่แวะเมตตาผลไม้ให้กับช่องพังแป๊บซี่นะครับ กับน้องอ้อมได้รับประทานขอบคุณคุณแม่ก่อนน้องอ้อมสวัสดีสวยๆก่อน ที่มีสับปะรดทานวันนี้ดีใจมากเลย สวัสดีสวยก่อน โอ้ครับ อ๋อพี่เป๊ปซี่ พี่สวัสดีหน่อย ขอบคุณคุณแม่ก่อนที่มีสับปะรดรับประทานแล้วขอบคุณคุณแม่ก่อนที่คุณแม่แวะเมตตาผลไม้ได้สะสมคะแนนมาสั่งสับปะรดเสียงหวานๆหน่อย เสียงหวานๆหน่อยแล้ว เป๊ปซี่ โอ้ ที่ขอบคุณคุณแม่นะครับ ปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณครับผม